สมัยอาสะอาด สะอาด สะอาด สว่าง สงบ อ่ะสงบยังมีเสียง สะอาด สงบ สติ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 มาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดกับ เกิดปัญหา สติไม่มาปัญญาไม่เกิดสติเตลิดจะกัดกับหมา สะอาด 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 สว่าง สงบ อ่ะนั่งยืดตัวตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า สูดลมหายใจเข้าลึกๆกลั้นหายใจสักหนึ่งปี ถอนหายใจออกยาวๆ ใครไม่มีหน้ากากไอ้นี่ไม่ได้แปรงฟันมาหรือเปล่าวะ เจ้ากรรมนายเวรคือใคร ในสมัย ที่ยังไม่มี พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น สมัยนั้นมีพวกพราหมณ์ ศาสนาพราหมณ์ ที่มีการ บูชายัญ ซึ่งการบูชายัญนั้น สมัยแต่แรกเอาขนมนมเนย จุดธูปเทียน ตามปกติ แต่ไปไปมามาเอาใจเทพเจ้า เอาใจเทพเจ้า แบบ อลังการขึ้น ด้วยการฆ่า ฆ่าสัตว์ จับแพะ เอามาฆ่า บูชายัญ ไปไปมามาหนักเข้าหนักเข้า จากแพะกลายเป็นสัตว์อื่นๆต่างๆ เมื่อ มันไม่สะใจ เอาใจเทพเจ้าคิดว่าเมื่อการบูชายัญอย่างนี้อย่างนี้แล้วเนี่ยเทพเจ้าจะดลบันดาลให้ตัวเองนั้น มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุข จึง เอาลูก ของมนุษย์นี่แหละ ผู้ชายห้าร้อยผู้หญิงห้าร้อย เอามา ทำการฆ่า จับฆ่าเลย เพื่อบูชายัญ เอาใจเทพเจ้า เมื่อ ครั้งนั้นเนี่ย เป็นการที่แบบ โหดเหี้ยมมาก พอการนั้น ผ่านพ้นไปนานแสนนานเนี่ย